สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม สวนถั่วพูกับถั่วฝักยาวนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงสวนถั่วพูค่ะ ของญาตินะคะ อยู่ที่ไร่รัชชานนท์จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตรงนู้นเขากำลังให้น้ำอยู่ค่ะ โอ้ดอกกระดกอยู่นะดอกอ่ะ
มันนี่พูดถึงมัน ไม่ค่อยได้
เออ พี่อ้อเพาะเองต้นสองต้นน่ะ ปลูกกินเองที่บ้านน่ะ ปรากฏว่ามันกว่าจะขึ้นได้ยาก
น้าอ้อต้องไอ้เนี่ย แช่น้ำไว้สัก2 คืนน่ะ
เหรอ
ถ้าน้าอ้อไป เอาเม็ดสดๆนะไปเพาะเลยอ่ะอุ้ยเป็นสัปดาห์กว่ากว่าจะขึ้น
10 กว่าวัน2 อาทิตย์น่ะ
นะคะ
เออ
ของแตนจะแช่น้ำไว้สักสองวันให้มันปิ่มๆเป็นเล็กๆแล้วก็เพาะ
เอาเม็ด เออ
3-4 วันก็ขึ้นแล้วค่ะ
เออ
ถ้ามันปิ่มๆอ่ะแต่ถ้าเพาะอย่างนั้นมันนานค่ะ
นานน่ะเกือบ2 อาทิตย์น่ะกว่าจะ แทงยอดขึ้นน่ะ
ใช่
ลืมเลยจนคิดว่ามันจะไม่ขึ้นน่ะ
<laughs> ต้องแช่น้ำก่อนสัก2 คืนค่ะ
อืม
แต่ว่าแช่น้ำก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะเน่า
อ๋อ นี่นี่ดูฝั
ทำยากถูกผักอย่างเงี้ย
กอ่อนๆทำยากแต่พอมันขึ้นแล้วมันก็ง่ายไหม
ใช่ค่ะ
ได้เก็บผลผลิต เสียงเครื่องไฟ ข้างไร่เขามีอะไรงานปิดทอง ฝังลูกนิมิตอยู่นะคะ ดูดีจังเลยโอ้ยน้ามักช่วยเก็บเนาะ
โอ้โหนี่ฝักมัน ตรุษจีนแต่ทำไม่ทันเนี่ยมันแก่หมดแล้ว
เออ แบบทำเองนั่นเองไม่จ้างลูกน้องก็จะมีเงินเหลือ เนาะแต่ถ้าจ้างมันไม่เหลือหรอกเนาะ
ใช่ค่ะ ผักทำถ้าทำน้อยๆอ่ะ ถ้าทำเองนะมันได้ตังค์แต่ถ้าจ้างเขาไม่ตังค์ แต่ถ้าทำแบบ
ใช่
สัก5 ไร่6 ไร่จ้างเขาอย่างเงี้ยนะโอ้โหได้ตังค์เป็นก้อนเยอะเลยอ่ะ
เหรอ
ปลูกผักนะได้เยอะ
อันนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย
อันนั้นมันแก่แล้วค่ะ
แค่เหรออืม อืมใช่ทำเท่าที่พอทำได้แล้วไม่ต้องจ้างเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะแต่วันหนึ่งถ้าเราดูแลดีๆวันหนึ่งก็ได้เป็นพัน
อืม
ถ้าแบบ ทำเองอะค่ะบางทีก็ พันกว่าบาทนะ
เออ
มันก็ดี
เดือนหนึ่งก็30,000กว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีลูกน้องเยอะๆทำเยอะๆน่ะได้เงินเยอะ ได้เงินเป็นก้อน
อืม
ดูข้างในนะเขามีลูกน้องช่วยเก็บสองสามคนวันหนึ่งเขาได้เป็นหมื่น
เหรอ
ทำผักเนี่ยเขาก็ปลูกถั่วแบบแตนนี่แหละค่ะ
เออ
ปลูกถั่วปลูกแตงแต่เขาปลูกทีหนึ่ง3-4 ไร่ <laughs> บทถ้าได้ราคาวันหนึ่งเขาได้หมื่นกว่าบาทถ้าไม่ได้เขาก็ได้วันละ2-3
อืม เออ
พัน
เออ
ก็ดีนะ
ก็ดีทำไมแตนไม่ทำเยอะๆล่ะ
แต่มันไม่มีลูกน้อง
อืม
<laughs> ต้องทำเอง
หาลูกน้องสักสองคน
จะเอาเนี่ยพม่ามากูเฟสเขาไม่เอา
เขากลัวมั้ง
เขากลัวค่ะ ว่าจะเอาติดต่อมาแล้วแหละแต่มากูเฟสเขาไม่เอาก็เลยไม่ได้
เขากลัวเดี๋ยวมาทำร้ายไง
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช้ได้เหรอหรือแก่
อันมันแก่หมดแล้วค่ะ
โอ้ย
ช่วงตรุษจีนแตนเก็บไม่ทันไงทั้งถั่วทั้งถั่วพู
เออ โอ้ย เสียดาย
<laughs> นี่ถ้ามันไม่แก่ก็ได้เกือบเกือบ10 ถุงอยู่ค่ะเนี่ย
อืม
ทีนี้มันแก่หมดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ก็ต้องเก็บทิ้ง ตรงนู้นฝักตรงนี้ฝักมันก็เยอะค่ะ
อืมใช่
แต่ทำผักมัน เหนื่อย
อืม
มันตากแดด
ต้องทำเช้าๆจะได้ไม่ร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ แตนถึงออกเช้ามืด เนี่ยถ้าแดดออกอย่างเงี้ยแล้วอีกแป๊บนึงแตนก็เข้าร่มแล้วค่ะเนี่ย
อืม อ๋อ
ไม่ทำแล้ว <laughs> มันร้อน
อืม มันร้อน
ดูสิเนี่ย มันดกแต่เสียดายมันแก่
เออดูสิเนี่ยทิ้งทิ้งกัน
เนี่ย
ดูสิเนี่ย ดูเนี่ยมันแก่เขาก็เก็บทิ้ง เสียดายอ่ะ
มันดกนะเนี่ย
เออ
แต่มันแก่หมด
อันนี้ไร่หนึ่งได้เยอะไหม
ไร่หนึ่งบางคนเขาได้บางวันถ้าเขาออกเยอะๆวันละ100 กว่าโล
ร้อยอ๋อ ตอนนี้โลเท่าไหร่
ตอนนี้ ตอนนี้ได้ถุงละ90ค่ะโลละ 30
อืม อ๋อก็ราคาดีนี่
ก็ราคาดีอยู่ค่ะ
อืม
ไร่หนึ่งได้เยอะถ้าบำรุงดีๆก็ได้เกือบ200 โลอ่ะบางคน
เออ แล้วก็มีคนมารับซื้อใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเขามีเจ้าประจำส่งทุกวัน
อ๋อ
เขามาเอาทุกวันไม่ต้องไปขายเอง
เออใช่
พ่อค้ามากินเราอีกทีหนึ่ง
เออ
แล้วเขาก็ไปขาย
อันนี้ได้อยู่
เพิ่มขึ้นอีกหน่อย
เนี่ยถั่วพูอันนี้ได้
<laughs> ได้ค่ะโอ้ย
อุ๊ย อืมแต่เราก็ไม่ต้องวิ่งหาตลาดไง
ใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาปลูกเองขายเองกันเยอะ
อืม
บางทีพ่อค้ามาให้เราที่ไร่เนี่ยถุงละ90แต่เขาไปขายได้ถุงละ140 130
เออ
150
เออ
ถ้าไปขายเองได้มันก็ดี ราคามันดี
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้เขาก็ปลูกเองขายเอง
อืมปลูกเองขายเอง
แต่เขาก็ปลูกแล้วปลูกไปให้คุ้มค่ารถคือเขาได้ของเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ดูแมลงมันกินเพิ่งจะฟื้น แต่ถั่วพูมีวันละ200 300
ใช่
200 300ก็ทำชั่วโมง2 ชั่วโมงก็กลับแล้วค่ะ
เออพอได้ค่ากับข้าว
อยู่แบบนี้ก็ดีดีกว่าไปอยู่ในเมืองไหนจะค่าเช่าค่าอะไรโอ้
อืม ใช่ค่าเช่าหอค่าอะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะ ดูสิเนี่ยแมลง ฉีดก็ไม่อยู่ ถั่วละ เพราะว่าฉีดแมลงมันไม่ค่อยอยู่
อ๋อ
แมลงมันเยอะ
แต่มันก็ยังเก็บได้อีกนานใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้ค่ะ ถ้าเราใส่พวกฮอร์โมนอะไรเข้าไปเนี่ย ฝักมันก็จะออกให้เราอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าแมลงเยอะก็ <laughs> ไม่ไหว
เออ
มันไม่คุ้มค่ายา
เสียยาค่าเสียค่ายา
ใช่ค่ะ ยาปุ๋ยเดี๋ยวนี้มันก็แพง
อันนี้ก็แก่แล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้
ดูสิเนี่ยแมลงอะเออเนี่ย
อ่า
เนี่ย
ไอ้นี่มันเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกแมงหวี่ขาวฉีดยาไม่ค่อยอยู่
เออ ใช่
ฉีดแค่วันสองวันก็มาอีกแล้ว
เห็นชาวสวนเขากลัวแมงวีขาวนี่แหละ
ใช่เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย มันฉีดไม่อยู่ค่ะ
อืม
เวลามันลงเยอะๆใบมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันดำเนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่เนี่ย
เนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แมงวีขาว
ทีนี้ถ้าเราเหนื่อยกับแมลงก็ ถ้าคนขี้เกียจทำไม่คุ้มค่ายาเขาก็จะทิ้งปลูกไอ้อื่น
อืม
นี่แตนถ้าไม่ไหวแตนก็จะ ทิ้งปลูกถั่วแล้วค่ะ
เอาแล้วถั่วฝักยาวมันไม่เป็นเหรอ
ถั่วฝักยาวมันไม่ค่อยมีแมงหวี่ขาว ส่วนมากแมงหวี่ขาวมันจะอยู่ในถั่วพู
อืม
ถั่วฝักยาวส่วนมากจะเป็นหนอนพวกเพลี้ยค่ะ
อ๋อ
ไอ้พวกนั้นมันฉีดยา มันตายแต่อันเนี้ยมันไม่ตาย ดูสิฝักแก่หมดเสียดาย
อืม น่าเสียดาย ชาวสวนก็จะได้ยินเครื่องเสียงไฟไปด้วย อ๋อ ข้างสวนมีวัดนะคะ เขากำลังเปิดฝังลูกนิมิตอยู่
นี่เดี๋ยวแตนก็ต้องกลับไปอาบน้ำนะเนี่ยฉีดยา
อ๋อ
ยามันแรง มันแสบ นู้นละตอนบ่ายนู้นละแตนเก็บถั่ว ประมาณ3